การทดสอบกำลังแรงดึงของเหล็กข้ออ้อย SD40 นี่คือรายชื่อสมาชิกกลุ่มที่ 1 นะครับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาคุณสมบัติเชิงกลของเหล็กข้ออ้อย DB12 2. เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติเชิงกลของเหล็กข้ออ้อยที่เราทดลอง กับค่ามาตรฐานตามมอก 24-2559 และเพื่อประเมินว่าชิ้นงานที่เราทดสอบนั้นผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเหล็กที่เรานำมาใช้นั้นมีคุณภาพจริงตามมอกหรือไม่ ดังนั้นเราควรนำเหล็กมาตรวจสอบคุณภาพด้วยการทดสอบ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าเหล็กที่เราจะนำไปใช้ในงานก่อสร้าง มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานของมอก ต่อไปเราไปดูวิธีการทดสอบกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบเหล็กข้ออ้อย DB12 นะครับ SD40 วัตถุประสงค์เพื่อหาความแข็งแรงและความเหนียวของเหล็ก ว่ามันผ่านค่ามาตรฐานหรือไม่นะครับ
เหล็กที่เราใช้ทดลองนะครับ คือเหล็กบกสหรือเหล็กเส้นทาทาสตีลทีสคอน DB12 SD40 สัญลักษณ์ T หรือกรรมวิธีทางความร้อน คือการสเปรย์น้ำหลังจากรีดเหล็กแล้วเสร็จ EF หรือ Elastic Arc Furnace คือเหล็กที่ผลิตมาจากเตาอาร์กเหล็ก
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำตลับเมตรมาวัดเหล็กให้ได้ความยาวทั้งหมด 1 เมตรนะครับ และหลังจากนั้นเรานำเหล็กความยาว 1 เมตรไปชั่งน้ำหนัก เพื่อคำนวณหาเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กข้ออ้อย DB12 ต่อไปเป็นวิธีการคำนวณหาเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กข้ออ้อย โดยเราจะนำมวลหารด้วยความยาว จากตัวอย่างจะเท่ากับ 0.8588 จากนั้นเราจะนำค่าที่ได้มาแทนลงสูตร จากตัวอย่างเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กข้ออ้อย DB12 จะเท่ากับ 11.80 มิลลิเมตร ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเหล็กไปตัดแบ่งเป็น 2 ท่อน ด้วยความยาวท่อนละ 50 เซนติเมตรนะครับ และเราจะทำการลบคมเหล็กนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อตัวผู้ทดสอบ หรือเกิดความเสียหายต่อเครื่องทดสอบ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ
หลังจากที่คำนวณหาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็ก เราจะนำเหล็กมาหาระยะกึ่งกลาง และมาร์กจุดเพื่อทำระยะ gauge length โดยระยะ gauge length จะเท่ากับ 5 เท่าของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเหล็กค่ะ
โดยระยะแรกเราจะ mark จุดออกจากเส้นกึ่งกลางของเหล็กทั้งสองฝั่ง ด้วยระยะครึ่งหนึ่งของระยะ gauge length นะครับ จากนั้นเราจะ mark จุด ระยะที่ 2 จากตำแหน่งที่เรา mark ไว้จุดแรกด้วยระยะ gauge length ทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการ mark จุดระยะหัวจับนะครับ
ระยะจับที่วัดได้เท่ากับ 10.5 วัดทั้งสองฝั่งนะคะ
โอเค สวยงาม
เมื่อวัดระยะเสร็จให้นำตะปูคอนกรีตและค้อนมาตอกเพื่อให้เกิดรอยบุ๋ม เผื่อเวลาดึงรอย mark จะได้ไม่หายไป
หลังจากใช้ตะปูคอนกรีตตอกให้เกิดรอยบุ๋มแล้วนะครับ
นี่คือเครื่องทดสอบ Universal Testing Machine นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ทดสอบคุณสมบัติเชิงกลของวัตถุต่างๆนะครับ ต่อไปไปดูวิธีการติดตั้งชิ้นงานกันเลยนะครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการนำตัวอย่างที่เราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเข้ากับหัวจับนะครับ เป็นการติดตั้งจากด้านบนก่อนนะครับ เผื่อเวลาด้านล่างเราจะได้จับให้มันอยู่ในแนวแกน Y นะครับ เป็นไงเพื่อน ตรงไหม นี่นะ โอเคนะครับ นี่เป็นการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อยู่ที่ระยะหัวจับนะครับ พอดีเลย ครับผม
จากกราฟนะครับ จะแสดงเป็นเส้นตรงคือช่วง elastic ช่วงนี้เหล็กจะยืดตัวออก แต่ยังสามารถคืนสภาพเดิมได้
อ๋อมัน SD40 นะครับ
ต่อมาจะเป็นจุด yield point นะครับ เป็นจุดสิ้นสุดของช่วง elastic จุดนี้เหล็กจะยืดตัวออกและสูญเสียรูปอย่างถาวรนะครับ
ผมคิดว่าน่าจะ บ่เหนียวส่ำเหล็กเส้นนั้นนะแต่ว่ามันน่าจะแข็งกว่า
เริ่มอยากลงแล้ว ตกแล้วมินตกแล้ว
จุด ultimate หรือจุดที่เหล็กรับแรงดึงสูงสุดก่อนที่เหล็กจะเกิดคอคอดนะครับ
นี่มันจะงอลง
ถ้ามันขาดแล้วมันจะหยุดเองไหม
มันจะดิ่งลงมาเลย
ไม่กูหมายถึง มันจะหยุดเองใช่ไหม
เออมันจะหยุดเอง
จุดเบรกหรือจุดที่เหล็กรับแรงดึงไม่ไหวแล้วนะครับ และเหล็กเกิดการขาดในที่สุดนะครับ
วัดไม่ได้
มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว
มันเริ่มแล้ว เฮ้ย เริ่มสวยแล้วเนี่ย
อยู่ในระยะเลย
ใกล้ๆ ตรงนั้นเลยอะ
มาแล้ว
เกรดเล้งเนี่ย
นะครับ ตรงเกรดเล้งก็พอนะครับ ตรงเกรดเล้งก็จะเป็น
อันนี้เลยเกรดเล้ง
เลย ตรง เชี่ย ตรงกลางเป๊ะเลยอะ
ยังไงต่อ
คนงาน
มาถ่ายภาพเลย
ต่อไปก็คือการเอาตัวอย่างลงนะครับ เอาจากด้านบนลงก่อนนะครับ ตามด้วยด้านล่าง
อันสุดท้ายมันเปลี่ยนไม่ได้
นี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เป็นการขาดแบบเปราะนะครับ
หลังจากนั้นนะคะ เรานำเหล็กที่ขาดมาต่อกันเพื่อวัดความยาวพิกัดสุดท้าย และเส้นผ่าศูนย์กลางสุดท้ายที่รอยขาดนะคะ
นี่นะครับ โอเค
ทำมันเจ็บไหม เออ ก็ตอนนี้มันเจ็บไหม
เจ็บไหม ไม่เจ็บอ่ะ จนในบุญชอเอาเด็กแท่ง เอามาลองดูดิ
ตัวอย่างการคำนวณนะครับ นำค่าที่ได้มาหากำลังคาก ได้เท่ากับ 605.13 เมกะปาสคาล กำลังรับแรงดึงสูงสุดได้ 700.86 เมกะปาสคาล หาเปอร์เซ็นต์การยืดตัว ได้ 27.29% ครับ อัตราร้อยละการลดลงของพื้นที่หน้าตัด ได้เท่ากับ 56.31% ครับ นำค่าจากกราฟนะครับ มาหาค่ามอดูลัสยืดหยุ่น จะได้เท่ากับ 6.69 จิกะปาสคาลครับ เมื่อนำค่าทดลองที่เราได้นำมาเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน มอก. 24-2559 พบว่าเหล็กที่เรานำมาทดลองผ่านเกณฑ์มาตรฐานครับ สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบกำลังแรงดึงของเหล็กข้ออ้อย DB12 จากการทดสอบพบว่ากราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นกับความเครียดสอดคล้องตรงตามทฤษฎี และเมื่อเปรียบเทียบกันกับค่ามาตรฐาน มอก. 24-2559 พบว่าค่าที่เราได้จากการทดลองครั้งนี้ผ่านเกณฑ์ของค่ามาตรฐาน ดังนั้นเหล็ก DB12 SD40 ที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้ ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มอก. 24-2559 ซึ่งสามารถนำเหล็กที่ทดสอบไปใช้งานได้